เนี่ยคนเข้ามาหอดไม้แล้วแต่ว่าเห็นมีคนสิทธิ์อยู่ มีคนมาตกปลาอยู่ ไม้ที่เขาเคยตก ไม่รู้ว่ามันผู้ใด ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ำกัน เอาทักทายมัน ผู้ใด หยุด ผู้ใดมาลักปลา มีคนมาลักปลาพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องมีคนมาลักปลา
ก่อน
ไปไหนครับ
ก่อนว่านี่จะเข้าได้เนี่ย
ไปครับ
เนี่ยเนี่ยเอาไม้มาต่อเนี่ย
โอ้บ้านนี่อันนี้ตัวนี้ควางแล้ว โอ้ยงานเขาเลยมาหอด
งานเข้า
โอ้ มาหอดเบิ่งงานเขาเลยครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ยึดแล้ว ยึดแล้วงานเขาแล้ว
อะไรกันสอนเจ๊
ไปสวน
เออพี่
พูดรอผมบ่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นผมคิดว่าบ้านใช่หรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีใหม่ด้วยนี่นี่
กี่ดีลงไปเนี่ยดึงปั๊บปั๊บอยู่เนี่ยเอา
มาหางานเขาเลยครับ
งานเข้าแล้ว เฮ้ยเอ้ยมา
ยกขึ้นให้หน่อยครับ อุ้ย
ให้มันขาดรถให้มันนั่นขาดรถมีเบียดเปลี่ยนอยู่ เออ
เดี๋ยว
ของอันตรายอยู่นะ ใกล้ๆด้วยก่อนแล้วก็ดึงดึงอันปลายปลายมันนั่น
เดี๋ยว
ตกน้ำด้วย
อ่า
อืม
เรียบร้อย
เอาไว้มัวหลายเป็นสิล่ะมีแต่งาไหม <laughs> มัวหลายมาเด้อมาเด้อได้ตัวหนึงแล้วเด้ นั่งเก็บมาล่ามาลอย
นี่คือไม้ประจำของเราครับ
นี่ละเป็นบ่
ครับ ไม้ประจำ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งฝีมือก่อนเดี๋ยว เอา
มันมันนี่มันบ่คือหมู่บ้านนี่มันบ่ทัน
จักรยานจะดีมันจะมีแล้ววะตี
หรือมันบ่ทันได้สวยเด้ซั่นเด้
ครับแดดพันออกครับ
สบายใจกูละตี
นั่งสบาย
บ่หอดบ่มีคน แข็งตัวแล้ว
ตัวเดียว
ว้าย
มาบังหันเนาะ
นี่ครับทีมงานเรา <laughs> มาหวานลิงของยองยองวานมันติดป่า <laughs> เบิ่งเนี่ยเบิ่งติดงานมาอยู่เนี่ย
สบายใจเราเห็นจักรยานละตี ผู้หอดมันไปใส่วะตี
เห็นจักรยาน เอาไอ้มันไปใส่เอา เอาไอ้สอนอยู่ใส่ไอ้สอนอยู่ใส่อยู่หันหลังเอิ้นเรื่องนี้แล้วก็แล้วเอิ้นเรื่องนี้แล้วก็แล้วมันไปใส่ปะ เดี๋ยว
ใครอยู่กับสามารถลงไปนำแต่ผมขี่ลงไปเลยแหละผมขี่ลงไปพูน
บ่เฮ็ดงานเขาเนาะเจียนหัว
อีเหนียวก็ว่าเป็นบ้านไรๆบ่ทำไว้ไปเนี่ยแหละใกล้ๆเนี่ยที่เรา
อืมก่อนมีขนมปังวะ
นี่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ลองวางลงดู
ย้อนบ่เอามานี่ย้อนไปเดี๋ยวนี้
โยนแล้วนี่เดี๋ยวอ๋ออันนี้โยนแล้ว
โอ้ยย้อนย่านแต่มันไปไกลเนาะป่าเนาะ
เอามันไปพูดมันกับมา
รอจักหน่อยดูเป็นได
นี่มันบ่ทันได้ถือป่ะ
เจ้
ที่นี่
โอ้มันบ่กินเลยเด้อเดี๋ยวนี้อยู่ไผก็บ่กินเดี๋ยวนี้
โอ้มาน่ะปกติว่าพี่จังไดก็สร้างพี่
ลงไปพุ่นบ่ บ่ตอดเลย
พี่คิดอยู่ในใจพี่อยู่จังไดอยู่เมืองใดถ้า มันบ่ถือครับคือช่วงเวลามันไง
เออ
มันบ่ทันได้ได้เวลามัน
เจ้
ลงไปไม้นั่นไอ้ วางขนมปังลงบ่มีหยังตอดเลยเด้มิดเงียบเลย
เออ
มันมันมัน
ปกตินี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
ครับ
เออ
นี่ปลาตอดกับมันปลานั่นก็บ่มีนะ
มันมันสิ คือมันถ่าฝนมื้อแลงอยู่วะ
บ่มันทันได้แดด
ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกคักเนาะ
ตกแล้ว
เมื่อคืนไหม
ป่าใส่บัดป่า
เงียบแต่โอ้ย
ใช้กัน
โอ้มีอยู่แต่ปล่อยมาอยู่
มีอยู่มีอยู่มีอยู่เริ่มมาแล้ว
มันเข้ามามันก็บ่ได้กินเอ้าตกตกมันมา
กำลังเข้ามา
มันมาอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวมันมาอยู่ไก่สอนหายอยู่เด้มันมามาโมไปไหนมันอยู่เลิกๆคุณ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว มันมัน
มันมันมันอยากไล่คนเว้าตัว
บ่เอา
ป่าอี
นั่นน่ะอู้แม่นแท้ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
มันอยากไล่คนเว้า
นี่ล่ะเฮาเว้ากันเมื่อวานเนี่ยมันจังซี่ล่ะ
เว้ยมันอยากไล่คนเว้า
บ่นี่ล่ะ
แต่คนเว้ามันบ่มาตัวป่า
บรรยากาศวันหยุด
เออมันคันมันมาจอดจังซี่เออมันนั่นอยู่ ที่นี่ล่ะวังป่าเอิ้น
อยากไล่คนเว้า
เอิ้นตั้งชื่อใหม่เอิ้นวังป่า
เจ้
จ้ะ เออ
โอ้ยเนาะ
เอาไปอยากไปกินให้โชคให้มัน
โอ้ย
แน่ เป่าดี
ผล
โอ้ดีครับเนาะโอ้ย
<laughs>
เว้านี่
ให้โชคให้มัน
โอ้
อืม
มื้อนี้วันหยุดก็เมื่อยๆแล้วก็มาโชคให้มันหากินหาอยากเนาะ
ย มา
ต่างมาพักผ่อน
ก็มื้อนี้เป็นน้ำตีซัดๆอยู่
เออพุ่นน่ะตัวคิดออกพุ่นน่ะว่อนบึ้มอยู่พุ่นน่ะ
มันไปไปพุ่นบ่ได้ยังว่า อยู่มอๆเนี่ยมัน
หัวหน้ากับเสือกำลังมา
มันโยนไปแล้วมันก็มา
พุ่นน่ะท่านว่าสิไปที่ว่าสิไปพุ่นเด้
ไปใส่
ไป โกดังพุ่นเด้ หม้องเราเคยได้พุ่น
บันไดโอ้ละขึ้นไปหันน่ะ
อืม
อืม
โกดังใส่
โกดังคนละบ้านอยู่แล้วนี่ เอ้าคนนี่เพิ่นเคยได้ใจอยากไปหั่นเด้
เราก็ถามอยู่ว่าจะไปใส่ลงมาพี่หาเอาเบ็ดมาส่งไกสอนแล้วก็สิลงไปแถวนั้นล่ะซั่นน่ะ แกสอง สร้างใจไปทางใดซั่นเนี่ย
ไอ้เหมียวกลับไปไอ้เหมียวขึ้นไปพุ่นละเจ้าไปหาสันนาทีสันเดี๋ยวเราไปหมองนั้นนี่ก้อนไปหมองมาวานนี่ก้อนมาสิ
เอาเฮ้ย เงียบแท้บัดนี้
พี่มีหมู่บ่ล่ะซั่นบ่รู้คือกันแต่ว่ารู้ว่าไก่สอนไปแล้วบ่รู้ว่าอยู่หันบ่
โอ้หมู่ก็มาโลด เป็นเรื่องจอดจักรยานไว้
เห็นอยู่ก็ยังว่าเห็นจักรยานน่ะเออมีแล้ววะเอาว่าเอิ้นมันบ่มี
ได้คิดฮอดอีก
เนี่ยมันซื่อๆอยู่ไหมมันมันคือเมื่อวานนี่ได้ก่อน
ครับเงียบเลยไหม
เออเมื่อวานนี่มันเป็นตะมันอยู่เด้
ฮัลโหล บ่ ได้บ่ทางนั้น
เด้เด้เห็นบ่มันแม่นนั่นเด้
โอ้ย เออซ่อนอยู่เฮียนละซ่อนอยู่เฮียนนั่นล่ะบ่
คือกันคือกัน
มันหลบ
ต้องมาดอก
มันหลบ
เออมาเฮ็ดหยัง
ว่า มันออกมาแต่โดนได้บอกกันเนี่ยมันตัวได้เนี่ย
ซ่อนอยู่หั่นละนอนหยอกมันน้ำไม้อยู่หั่นละ
อันเด้อ
พวนน่ะวิเคราะห์
ปาดเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นอีกอยู่
หันสิมาไปหยังคือบ่มาโลดมาวิเคราะห์อีหยังก่อ
โอ้ย หลงเว้าไว้โอ้ย หลงเว้าบ่ต้องให้แกมาเด้อ <laughs> เอาเอาขึ้นอีกแล้ว
หันสิมาก็มานี่จะไม่วิเคราะห์อยู่หั่นแหมว่าปลากินเบ็ดบ่กินเบ็ดอยู่หั่นน่ะหันสินอนเว้นก็นอน
มา
ปาดมันกำลังขึ้นมากินขนมปังคุณนะ
เอาไปโยนไปไกลๆเนี้ยยังมาเบ็ดไหมเบ็ดเบ็ดผู้ใดยาวน่ะ
เอ้า ว่างพวกมัน
ว่างปลา
ว่างปลา
ปลาบางปลา
เขาเปลี่ยนชื่อว่างแล้ว โอ้ยบ่มีแล้วว่างพี่หลอกนะ
ว่างปลาว่างปลา
บางปลา
มานี่ต้องได้รถ
นี่ดอกว่างพี่หลอกพี่หลอก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อแล้ว
เอาเปลี่ยนแล้ว
เจ้าแม่มาเปลี่ยนชื่อ
เดี๋ยว
ออกมาแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว บัวบัว อารมณ์เดือกบัวบางเหี่ยวเดือกนั่นกับบ่มีคือกันเม็ดเงียบเลย
แต่ก็คือกันมันโทรนะอีเหมียวอีโทรมาได้
บัวบัวกินขนมปังกับบัวกิน
อีเหมียวที่โทรมาได้
บัวบัวน้ำบ่คนน้ำน้ำปกติอยู่แต่ว่าอาจจะ
โอ้ ยวิเคราะห์
มันจะรอแดดอยู่ล่ะเบิ่งส่ง
มา
นี่ล่ะกำลังสิกินนี่ล่ะกำลังเห็นขึ้นปลาขึ้นมานี่ล่ะ
เป็นหยังคือยังบ่มาเป็นหยังคือยังวิเคราะห์อยู่เฮียนอยู่นี่
คนถือยังค่อยแลได้บอกกันเนี่ย
พ่อหมูใด โอ้ยลงทั้งพุ่นน่ะ ไปเอาทั้งโอล่าไปทั้งโอล่า
เดี๋ยวบอลโอลาเอานะ
เจ้า
เขาขาด
เจ้าเฝ้าแล้วแกได้ว่านี่
เออโอเคโอเค
โอเคโอเค อ่าโอ้ยปลากันนอนโอ้ยพี่บุรีสองตัวตัวเนี่ย
เอาขึ้นเท่าละสองมาเลยไหม เอาขึ้นเท่าละสองโอ้ยเงียบหลาย
มา เป็นมั่วกันเป็นมั่วกัน ขนมปังคนกินแบบอันนี้มันมันคือมันมาตอดอ่ะ
โอ้ใจเย็นๆ
หาขนมปังแล้ว
ที่ป่าเนี่ย
นั่นดิตัวปลา
เออกินได้แหละกินได้ไหม
นั่นแหละตัวปลา
มาแล้ว
<laughs> นั่นแหละ
มาแล้วลบ
เริ่มแล้ว เริ่มขยับแล้ว
เออแดดออกแล้ว
เริ่มขยับแล้วครับ
เริ่มขยับแล้ว
เริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว ผมก็จะต้องเอาเวทลงน้ำแล้ว
แบ่งแล้วแบ่งหัวอาหารแล้ว
มาไป